ส่วนประกอบของร่างกาย กับกระบวนการซ่อมสร้างยีนพันธุกรรมชุดใหม่ โครงสร้างและรูปลักษณ์โดยรวมของคนเรานั้นถูกถ่ายทอดส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น ผ่านยีนพันธุกรรมของบรรพบุรุษซึ่งมีประมาณ สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่นห้าพัน หน่วย พร้อมด้วยรหัสพันธุกรรมหรือ ดี เอ็น เอ อันเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่ซ้ำกันแม้แต่คนเดียวบนโลกนี้ ร่างกายคนนั้นประกอบด้วยเซลล์ประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านล้านเซลล์ ในแต่ละเซลล์จะมีประจุไฟฟ้าประมาณ หนึ่งจุดสี่ โวลต์ มีสสารต่างๆ เช่น ออกซิเจน ไฮโดรเจน ไนโตรเจน คาร์บอน และน้ำในร่างกายประมาณ เจ็ดสิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ โปรตีนต่างๆ กว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น ชนิด ทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบเพื่อผลิตเอนไซม์อีกหลายพันชนิด เพื่อทำหน้าที่ต่างๆกันไปตามระบบของร่างกาย เช่น กระบวนการเผาผลาญ การย่อยสลาย ซ่อมแซมผลัดเซลล์ ลดอาการอักเสบ เป็นต้น ส่วนกระบวนการซ่อมเซลล์ ซ่อมแซมหรือสร้างเซลล์ใหม่ของร่างกายในแต่ละส่วนแต่ละอวัยวะนั้นจะใช้ระยะเวลาไม่เท่ากัน ยกตัวอย่างเช่น ผมผิว เล็บ มีการผลัดเซลล์ตั้งแต่ เจ็ดถึงยี่สิบแปด วัน ตับไตกระเพาะ ใช้เวลาประมาณ หกถึงแปด สัปดาห์ เม็ดเลือด กระดูก ใช้เวลา สามถึงสี่ เดือนในการซ่อมสร้าง แต่โครงสร้างหลักที่สำคัญที่สุด สาม อย่างในร่างกายก็คือ หนึ่ง ยีนพันธุกรรม หรือหน่วยทางพันธุกรรมที่กำหนดการแสดงออกของเซลล์เนื้อเยื่อและอวัยวะทั้งหมดในร่างกายใช้เวลาซ่อมแซมปรับเปลี่ยนโครงสร้างประมาณ หก เดือน สอง ดี เอ็น เอ หรือรหัสทางพันธุกรรม ซึ่งทุกคนบนโลกมีรหัสที่ไม่ซ้ำกันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ แต่สามารถกระตุ้นให้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพได้ ผ่านกลุ่มโปรตีนในร่างกาย สาม เซลล์สมองประกอบด้วยน้ำ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้ระยะเวลาการใช้ระยะเวลาการในการซ่อมสร้างผลัดเซลล์ใหม่ประมาณ หนึ่ง ปี ดังนั้นกระบวนการสำคัญในการสร้างสมดุลเพื่อลดอายุเซลล์ยืดอายุขัยเริ่มต้นจากการควบคุมออกซิเจนในร่างกายให้อยู่ในระดับสูงตลอดเวลาหรือธาตุลม ตามด้วยธาตุน้ำ ธาตุดิน ธาตุไฟ และการบริหารจิตรู้สำนึกจิตใต้สำนึกซึ่งถูกรวบรวมไว้ทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ข้อ การวิเคราะห์สแกนร่างกายและชีวิตประจำวัน กรุณาตอบคำถามดังต่อไปนี้ หนึ่ง คุณฝึกทำสมาธิฝึกหายใจลึกๆทุกวันใช่หรือไม่ สอง คุณดื่มน้ำของเหลวที่มีแร่ธาตุอย่างน้อยวันละ สองถึงสาม ลิตรใช่หรือไม่ สาม คุณดื่มน้ำทุกๆ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงโดยไม่รอจนหิวใช่หรือไม่ สี่ คุณได้รับวิตามินและแร่ธาตุจากพืชผักผลไม้ทุกวันวันละหนึ่งกิโลใช่หรือไม่ ในวงเล็บโดยเฉลี่ยคนเราบริโภคอาหารวันละ สองถึงสาม กิโลกรัมต่อวัน ห้า คุณได้รับวิตามินซีในวงเล็บจากผักและผลไม้รสเปรี้ยวทุกวันใช่หรือไม่ หก คุณได้รับวิตามินดีจากการตากแดดอย่างน้อยวันละ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีใช่หรือไม่ เจ็ด คุณเป็นมังสวิรัติวีแกนหรือทานเนื้อสัตว์อย่างน้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของทุกมื้ออาหารใช่หรือไม่ ในวงเล็บร่างกายมีเอนไซม์ในการย่อยเนื้อสัตว์ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ แปด คุณไม่ชอบทานอาหารแปรรูปใช่หรือไม่ เก้า คุณงดอาหารมื้อดึกหลัง หกโมงเย็นใช่หรือไม่ สิบ คุณภาพในการนอนของคุณดีเยี่ยมตรงเวลาทุกคืนใช่หรือไม่ สิบเอ็ด คุณเป็นคนยิ้มง่ายอารมณ์ดีมีความสุขทุกๆวันใช่หรือไม่ สิบสอง คุณชอบพบปะผู้คนชอบรู้จักเพื่อนใหม่ๆมนุษยสัมพันธ์ดีใช่หรือไม่ สิบสาม คุณมีความสัมพันธ์ที่ดีกับสมาชิกทุกคนในครอบครัวใช่หรือไม่ สิบสี่ คุณมีความสุขกับงานหรือกิจกรรมที่ทำอยู่ทุกวันใช่หรือไม่ สิบห้า คุณชอบคุยกับตัวเองทุกครั้งที่ส่องกระจกหรือมีเวลาว่างใช่หรือไม่ มาเช็คกันดูนะคะ ถ้าคำตอบส่วนใหญ่ใช่ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ค่ะ กับคุณภาพชีวิตที่ยอดเยี่ยมของคุณ บางเรื่องอาจปรับใช้พัฒนาฝึกฝนเพิ่มเติมให้ชีวิตมีคุณภาพดีขึ้น อายุขัยยืนยาวขึ้นได้ไม่ยาก สำหรับท่านที่คำตอบส่วนใหญ่ไม่ใช่ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนได้เริ่มต้นฝึกนิสัยใหม่ๆเพียงแค่วันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คุณก็จะได้ร่างกายและชีวิตใหม่ที่ดีขึ้นถึง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในเวลา สามร้อยหกสิบห้า วัน ขอบคุณผลวิจัยจากหนังสือ Atomic Habits